ก็เริ่มสุ่มกันเลยนะครับ อ่าหลังจากนี้ก็เล่นดูของกันนะครับ อ่า ผมน่าจะเอากระเป๋านะครับ ชุดนี้ ไม่โอเค ชุดหญิง แบวไป อ่า กระเป๋า ถือว่าโอเค ซื้อเลยครับ เจ็ดสิบห้าเพชรบาท เจ็ดสิบห้าเพชร ก็ ผมน่าจะเล็งบัตรเปลี่ยนชื่อไว้นะครับ ไอ้บัตรสร้างห้องนะครับ อันนี้ ผมน่าจะชอบอยู่นะครับ เพราะเป็นสายไฮไลท์อยู่แล้ว อันนี้อะไรไม่รู้ฮะ อ่า ชุดสาว นี่ครับ อืม เอาก็เอารถเลย โคซิง สวมใส่ไปเลยครับ ไอวอ อันใหม่ไปเลย อันเก่าไม่เฟี้ยว <laughs> อันนี้เป็นโทเค็น โทเค็นกลางนะครับ ผมก็น่าจะเอา แม็กไปเลย ร้อยเก้าสิบห้าเพชรครับ จัดไป อันนี้โทเค็นของปืนอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ผมน่าจะเอา อืม อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เลยตัดสินใจเอาชุดนี้ไปเลย ฟอร์มเฟี้ยว นักซิ่ง อันนี้จัดไปเจ็ดสิบเลยครับ ไม่ได้ถาวรนะครับทุกคน ไม่มีให้สุ่มแล้ว อ่า ชุดสาวไปเลยครับ จัดไป
อย่าไปทำ
ถ้าแหลกๆเกินไปไม่เอา จากนั้นก็ผมน่าจะเอาโทเค็นค้างอีกนะ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับทุกคน
ไม่จำเป็นนะ คุยข้างนอกรู้เรื่อง
ได้มาห้าสิบสองนะครับ ก็ลิมิตสี่สิบห้า ผมก็ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
เรื่อง
บัตรเปลี่ยนชื่อน่าจะประมาณห้าใบนะครับ
อยู่เอาเรื่องที่คุยกันอยู่สองคนแล้วก็ตะคอกนะ ดังนะเว้ยเอ้ย ดังดังเมียนะดังมันนะ
อย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เอาโทเค็นกลางอีกหรือเปล่า จัดไปอีก นี่ เก้าสิบ หมดเกลี้ยง เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้กันนะครับ ที่เราได้น่าจะเป็น ชุดนักซิ่งนะ นี่ อย่างตึง จากนั้นก็เป็นชุดผู้หญิงนะ
มีสองข้างมันยังไม่โทรเลย ไม่ไป
อย่างแจม สาวสกอย
เรื่องอะไรมันข้างไม่ เยอะ
ต่อไปน่าจะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าน่าจะ ของบาวันนะครับ แต่เป็นสีม่วง ต่อไปก็น่าจะเป็นรถนะครับ แล้วก็ไอบอลนะ
ต้น
อ่า โคตรเฟี้ยว
ไปหาให้ รู้จัก
ก็มีโทเค็นค้างสามร้อยหกสิบห้านะครับ
แต่ยังที่แค่นี้
อันนี้ผมไม่น่าจะใช้อะไรนะครับ ก็เลยผ่านๆ เดี๋ยวไปดูกันที่อาวุธนะครับ ก่อนอื่นก็น่าจะอัพปืนนะครับ เป็นเวลห้านะ
อ่าก็ทำมากินข้าวแล้ว
ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ได้รีบถึงเวลเจ็ดนะ
ฮะ อ๋อ มันเอาไก่ไปสองชิ้นโอ้ผัดกินกับข้าว
ต่อไปก็เป็นไอบอลนะครับ
ใส่เครื่องเครื่องเทศนะ ก็กินดีอยู่แล้ว
นี่ไอวอลสุดเฟี้ยวนะครับ
แต่กินมากแล้วก็เบื่อแล้วกินหมูก็ไม่กินมากเดี๋ยวนี้ กินกินปลาอย่างเดียว